เครื่องสับผสมนะครับ ตัวนี้สับผสม ทำลูกชิ้นได้นะครับ ตัวนี้ขนาด 20 นิ้ว โครงเป็นเหล็กตัวเครื่องเป็นเหล็กนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ 3 แรงนะครับ ตัวนี้ไปถึงแล้วอาจจะระบีก่อนใช้งานนะครับ มีอาจจะระบี 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่นะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์ 3 แรงนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็นมอเตอร์มิตซู 3 แรงนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องไฟนะครับ เรื่องไฟเวลาไปต่อผ่านเบรกเกอร์นะครับ เพราะว่าไฟ 3 แรงตัวนี้จะส่งถึงคุณโชคชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีน เดี๋ยวเราจะทดสอบมอเตอร์กันนะครับ พอเราต่อเบรกเกอร์เครื่องก็จะทำงานปกติ เครื่องก็จะหมุนเงียบๆแบบนี้นะครับ ก็จะทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนี้จริงๆเวลาเปิดควรที่จะปิดฝาไว้นะครับ เพราะใบมีดมันคมนะครับ มันก็จะสับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยนะครับ คุณโชคชัยอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ ตัวใบมีดตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เวลาใช้งานเสร็จปุ๊บล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะครับ มีอะไรโทรมาสอบถามนะครับ เบอร์ผมอยู่ตรงนี้